สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอปัญหาประหลาดของ Nintendo Switch นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกมใหม่ สาม เกมมาแกะ แล้วก็เทสให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็สำหรับทุกๆคนนะครับที่ว่าจะซื้อเกมแผ่นมือหนึ่งนะครับ อยากให้ลองสังเกตซีลก่อนนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดเป็นพลาสติกสไตล์แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นซีลโรงงานเลยนะครับ อย่างแผ่นที่ผมถืออยู่นี้ก็ Overcooked ภาคที่รวมภาคหนึ่งภาคสองในตลับเดียวนะครับ หรืออย่างตัวนี้ Civilization นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แผ่นโซน ยู เอส นะครับ สังเกต Overcooked กับตัวเกมนี้นะครับ ก็จะเป็น ยู เอส ทั้งคู่เลยทั้งสองแผ่นนะครับ ส่วน Need for Speed นะครับ เกมขับรถของผมตัวนี้นะครับ จะเป็นโซนยุโรป ต้องอธิบายก่อนว่าตัวเกม Nintendo Switch นะครับ เขาไม่ล็อกโซน แปลว่าเราไปซื้อเกมจากที่ไหนมาเล่นก็ได้ แต่ว่าตัว ไอ ดี เราต้องเลือก ไอ ดี ที่เราจะใช้นะครับ ตัว ไอ ดี เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ แต่ว่าตัวผมเองนะครับ ก็ใช้ ไอ ดี หลักเป็นตัวโซน ยู เอส นะครับ ก็ใช้มาตั้งแต่สมัย ทรี ดี เอส ละ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ใช้ ไอ ดี เดียวนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาแกะกล่องกันดูนะครับ ว่าเพื่อนๆเวลาซื้อเกมมาข้างในกล่องควรจะมีอะไรนะครับ แน่นอนนะครับ เกมรุ่นใหม่ๆนะครับ ข้างในไม่ค่อยใส่อะไรไว้ให้เลย มีแค่ตัวตลับเกมนะครับ แล้วก็กล่องมันแค่นั้นเองนะครับ อาจจะมีแผ่นพับ มีแผ่นอะไรบ้าง นิดๆหน่อยๆนะครับ หรือว่าบางกล่องก็ไม่ได้สกรีนลายอะไรไว้นะครับ อันนี้ก็คืออตัวกล่องเกมของเกม Nintendo Switch นะครับ ถ้าจะทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้หมดเลยนะครับ ทีนี้มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าเวลาเราได้เกมมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำสองอย่างก็คืออันดับแรกเลยคือ พอได้เกมมาแล้วต้องอัปเดตเกมนะครับ แล้วก็อันที่สองเลยก็คืออย่าลืมกดรับเหรียญนะครับ ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองตามมาดูนะครับ ผมมีเรื่องประหลาดนะครับ ใครที่ซื้อ Nintendo มานานแล้ว อาจจะไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ลองมาเดากันดูว่าปัญหานี้คืออะไร ผมเริ่มจาก ตัว Overcooked ก่อนนะครับ สังเกตใส่มาปุ๊บ จะมีขึ้นมาเป็นสองไฟล์เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเกมที่รวมภาคหนึ่งภาคสองไว้ในตลับเดียวนะครับ เริ่มต้นผมก็กดอัปเดตก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันมีอัปเดตมันก็จะเขียนว่าดาวน์โหลด ถ้ามันไม่มีอัปเดตมันก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ ทีนี้ตัวล่างสุดนะครับ ก็สังเกตว่าจะมีให้กดรับเหรียญ อย่าลืมนะครับ กฎของการรับเหรียญก็คือ โซนเดียวกันรับได้สบาย แต่ลองดูอันนี้ครับ ผมอยู่โซน ยู เอส ตัวแผ่นเป็นโซน ยู เอส แต่ผมรับเหรียญไม่ได้ครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวลองลองมาดู มาลองเดาดูนะครับ ว่าเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆหาสาเหตุให้นะครับ อ่ามาลองดูอันที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกมโซน ยู เอส เหมือนกับเครื่องที่ผมเล่นนะครับ อ่า ตัววางแผนการรบนะครับ อ่า ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กดเครื่องหมายบวก แล้วเราก็เข้ามาเมนูนี้นะครับ มาอัปเดตนะครับ เสร็จแล้วพออัปเดตเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้มีดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดรับเหรียญนะครับ พอกดรับเหรียญ อ่า คราวนี้ผมกดเข้าไปแล้ว สิ่งที่ผมเจอคือนี่คือแผ่นมือหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่มีเหรียญนะครับ ทั้งที่ตรงโซนทุกอย่าง เหตุผลก็คือเหรียญมันหมดอายุแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเกมมาแล้วปรากฏว่าเกมนั้นเขา ขาดอายุของเหรียญละ แต่ว่าเราไม่สามารถได้รางวัลตัวนี้นะครับ แต่ว่าเกมเล่นได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะมาลองดูตัวที่ สาม กันนะครับ ตัวนี้คนละโซนกันนะครับ Need for Speed นะครับ เกมขับรถ ตัวนี้มีอัปเดตนะครับ ก็ดาวน์โหลดไป ส่วนตอนกดรับเหรียญนะครับ สังเกตว่าอยู่คนละโซน ปกติรับรับเหรียญไม่ได้ นะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมรับเหรียญได้นะครับ เหรียญตัวนี้เอาไว้ซื้อเกมใน eShop ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปง่ายๆเลยก็คือบางครั้งเกมต่างโซนกัน ถ้าโชคดีก็สามารถรับเหรียญได้นะครับ แต่นี้มันยังมีประเด็นหลักที่น่าสนใจคือ แล้วทำไมเกมโซนเดียวกัน ถึง รับเหรียญไม่ได้ ถูกไหมฮะ สาเหตุแรกเราเห็นแล้วก็คืออ่ามันหมดอายุนะครับ ซึ่งอายุตรงนี้ก็แล้วแต่แต่ละเกมนะครับ แต่ว่าทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือ แล้วทำไม Overcooked ที่ผมซื้อมา ปรากฏว่ามันกดรับเหรียญไม่ได้ทั้งที่ไม่หมดอายุนะครับ ผมก็เลยลองมาหาสาเหตุดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ผมเดิมทีผมหลังหักนะครับ ก็คือซื้อแบบดาวน์โหลดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตตอนนี้ผม กดไฟล์โดยที่ไม่ได้ใส่ตลับนะครับ พอกดไฟล์โดยที่ไม่ได้ใส่ตลับ ตัวเกมมันจะดึงไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดที่ผมเคยซื้อมานะครับ เท่ากับว่า ผมจะมีเกมนี้นะครับ ในตอนที่ผมซื้อดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็มีเกมนี้ซ้ำซ้ำซ้อนกัน เพราะว่าผมมีตลับ แล้วในตลับมันมี สอง เกม คือภาคแรกกับภาคสองนะครับ ตัวดาวน์โหลดตัวนี้ผมซื้อภาคแรกมานะครับ อ่า ทีนี้พอผมออกมาปุ๊บ ผมจะเข้าภาคสอง แน่นอนเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ตลับเกมนะครับ อย่าลืมว่าในตลับเกมหนึ่งตลับจะมี สอง ภาคนะครับ ทีนี้พอผมใส่ตลับเข้าไป นะครับ ใส่ตลับเข้าไปปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือตัวตลับเกมพอใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งมาเป็นสอง ไอ ดี สอง ไอคอนเกม เห็นไหมฮะ พอใส่สองไอคอนเกมเท่ากับว่าตัวผมก็กดเข้าเกมได้เลย เพราะว่าผมมีตลับละ พอผมกดเข้าตลับเกมนะครับ สังเกตว่า Overcooked ผมก็เล่นได้ปกติ นี่แหละครับปัญหา แสดงว่าถ้าเราใช้เกมโซนเดียวกันนะครับ ถูกต้องทุกอย่างเลย แต่ถ้าเราซื้อดาวน์โหลดแล้วเราเคยกดเหรียญไปแล้ว เพราะว่าเกมดาวน์โหลดจะได้เหรียญอัตโนมัตินะครับ สิ่งที่เราเจอคือถ้าเราซื้อเกม กรณีแบบนี้มานะครับ ปรากฏว่าตัวตัวโซนก็ตรงกัน หมดอายุก็ยังไม่หมดนะครับ แต่กลายเป็นว่าไม่สามารถกดรับเหรียญได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับ ถ้าเกิดใครมีประสบการณ์มีอะไรใหม่ๆนะครับ ก็มาแชร์แลกเปลี่ยนกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็นช่องเปิดใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ